กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เดินหน้าเสวนาระดมความคิดการรับมือข่าวปลอม Fake News พร้อมเปิดตัวภาคีเครือข่ายสร้างองค์ความรู้ คาดหวังเยาวชนและประชาชนเกิดองค์ความรู้ในการรับข่าวลวง
ผลงานในวันนี้ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับทุนจากกองทุนเนี่ย15 ราย แล้วก็ได้มีการจัดแสดงผลงานให้เราเห็นในวันนี้ที่แล้วเสร็จเนี่ยก็คือ 10 ราย สื่อเหล่านี้จะเป็นสื่อที่จะไปสร้างให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ให้เกิดในเรื่องของ นิเวศของสื่อที่ดีว่าเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เรามีวิธีการในการป้องกันในการที่จะรับสื่อที่ไม่ดีอย่างไร แล้วก็เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ผลิตสื่อ ให้ได้ลุกขึ้นมาเป็นนักผลิตสื่อที่สร้างสรรค์แล้วก็ปลอดภัย รวมถึงได้เห็นในเรื่องของตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ที่จะนำออกไปเผยแพร่เพื่อสร้างการรับรู้ต่อไปค่ะ
ชิ้นงานที่นำมาแสดงก็จะมีตั้งแต่เว็บไซต์การตรวจสอบนะครับข่าวลวงข่าวปลอมรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ การรณรงค์ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านปลัดพูดคือว่ามันเริ่มตั้งแต่การให้ความรู้ การให้หลักการวิธีการการตรวจสอบนะครับรวมถึงคำ ที่ว่าเวลาคุณจะสังเกตได้ว่าจะมีข่าวลวงข่าวปลอมเนี่ยมันจะมีใช้คำแบบนี้แบบไหนบ้างเนี่ยซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเป็นรายงานความคืบหน้า ของผู้รับทุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และผลงานเหล่านี้กำลังจะปิดโครงการ ก็คือว่าแล้วเสร็จ 100% เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปก็จะเป็นหน้าที่ของภาคประชาสังคม ภาคประชาชน ที่จะเข้ามาใช้เข้ามาเรียนรู้ เข้ามาใช้ประโยชน์นะครับ ที่จะช่วยกันสร้าง สิ่งที่เป็นสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักเรื่องพิษภัยและผลกระทบเพื่อให้ประชาชนสามารถแยกแยะตรวจสอบข่าวปลอมได้ รวมถึงส่งเสริมความรู้และความตระหนักในปัญหาข่าวปลอมสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ที่สนใจสามารถรับชมข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Thai Media Fund Official